ช่วงนี้สถานการณ์ไข้เลือดออกกลับมาแพร่ระบาดอย่างหนัก และมีผู้เสียชีวิตจากการเป็นไข้เลือดออกแล้วรับประทานยากลุ่มลดไข้สูงกลุ่ม เอ็นเซด วันนี้เภสัชกรจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะว่า การใช้ยาอย่างไม่ถูกต้องอย่างเช่นการรับประทานยากลุ่มลดปวดลดการอักเสบกลุ่ม เอ็นเซด ในกลุ่มคนที่เป็นไข้เลือดออก อาจอันตรายถึงชีวิตได้อย่างไรไปฟังกันค่ะ ยากลุ่ม เอ็นเซด คือยาแก้ปวดลดการอักเสบชนิดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ใช้สำหรับบรรเทาการปวดลดไข้สูงแก้อักเสบ ตัวอย่างเช่นยาไอบรูโปรเฟน ยาลดปวดเม็ดสีชมพู หรือยาไดโคลฟีแนค ยาลดปวดกล้ามเนื้อเม็ดสีน้ำตาล รวมทั้งยาแอสไพริน และยาชุดค่ะ หากผู้ป่วยไข้เลือดออกที่รับประทานยาลดปวดลดไข้สูงกลุ่ม เอ็นเซด จะเพิ่มโอกาสทำให้เกิดภาวะเลือดออกได้มากขึ้น หรือนำไปสู่อาการช็อกหรือเสียชีวิตได้ค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่มีประจำเดือนต้องระวัง หากมีอาการปวดประจำเดือนร่วมกับมีไข้สูง ปวดเมื่อยเนื้อตัว หรือมีจุดผื่นแดงขึ้นตามตัว ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะเป็นไข้เลือดออก ห้ามรับประทานยาลดปวดประจำเดือนกลุ่ม เอ็นเซด ค่ะ อาการเด่นๆของไข้เลือดออกที่สามารถสังเกตได้เบื้องต้นคือ มีไข้สูงมากกว่า สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส และสูงลอยมากกว่า สอง วัน ร่วมกับมีอาการปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามเนื้อตัว ปวดข้อ บางคนอาจจะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร หรือจุดเลือดออกตามตัวได้ค่ะ อาการที่เป็นสัญญาณเตือนให้รีบไปโรงพยาบาลทันที เช่น อาการไข้ลดลงหลังกินยาแต่อาการไม่ดีขึ้นใน สอง วัน ปวดท้อง อาเจียน อ่อนเพลีย ไม่มีแรง กระสับกระส่าย หรือซึมลง หน้ามืด เวียนศีรษะ หรือมือเท้าเย็น ปัสสาวะลดลงมีสีเข้มหรือสีโค้ก หรือไม่มีปัสสาวะใน สี่ถึงหก ชั่วโมงที่ผ่านมามีภาวะเลือดออกผิดปกติ เช่น เลือดกำเดาไหล อุจจาระสีดำ อาเจียนเป็นเลือดสดหรือสีดำ อาการเหล่านี้คืออาการเตือนที่สำคัญต้องรีบไปพบแพทย์ด่วนที่สุดค่ะ แล้วถ้าเรามีไข้แต่เราไม่แน่ใจว่าเราเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่า เราจะมีวิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้นอย่างไร วิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้นกรณีมีไข้ ให้เช็ดตัวด้วยน้ำอุณหภูมิห้องอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ แต่หากมีอาการหนาวสั่นระหว่างเช็ดตัวให้หยุดเช็ดตัวทันที และห่มด้วยผ้าบางๆ หรือรับประทานยาพาราเซตามอลเพื่อลดไข้แทนค่ะ วิธีการรับประทานยาพาราเซตามอลที่ถูกต้อง เด็กรับประทานยาขนาด สิบถึงสิบห้า มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อครั้ง ส่วนผู้ใหญ่รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง เม็ด ขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม เวลามีไข้สูงเกิน สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ ยาพาราเซตามอลสามารถรับประทานได้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง แต่ไม่ควรรับประทานยาพาราเซตามอลเกินขนาด เพราะอาจจะทำให้ผู้ป่วยเกิดภาวะตับอักเสบเฉียบพลันได้นะคะ และที่สำคัญในคนที่เป็นไข้เลือดออก ห้ามรับประทานยาแก้ปวดลดอักเสบกลุ่ม NSAIDs เพราะอาจจะทำให้มีภาวะเลือดออกรุนแรง หรืออาจนำไปสู่การเสียชีวิตได้ค่ะ หากมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยใดๆ แต่ไม่แน่ใจว่าจะรับประทานยาอะไร อย่าเพิ่งไปหาซื้อยามารับประทานเองนะคะ ให้ไปปรึกษาเภสัชกรที่ร้านยาใกล้บ้านของท่านก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ มีปัญหาเรื่องยา ปรึกษาเภสัชกรค่ะ